Aṭṭhaṃsu. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi
สวัสดี สวัสดีทุกท่าน ด้วยความชื่นใจ ด้วยความยินดีในความสุข ปลื้มปีตินะครับ ในสถานที่แห่งนี้ วันนี้เรามาเราก็เห็นนะครับ ผู้คนผู้ศรัทธาในบารมีหลวงพ่อโต วัดป่าเลไลยก์แห่งนี้เต็มไปหมด มาถวายผ้าห่มบูชา แม่เข้ามาแล้ว ข้างนอกร้อนยังไง แต่เข้ามาใกล้องค์หลวงพ่อโตแล้วนะครับ ต้องบอกว่าในวิหารหลวงพ่อโตนี้เย็นชุ่มฉ่ำใจ และยังมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั้งซ้ายและขวา บูชานะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa สามครั้ง ก้มลงกราบ กราบ กราบ ขอพรธุรกิจการงานสำเร็จโชคดี ขอพร เรื่องราวความเป็นสิริเป็นมงคลโชคดีต่างๆ ต่างประสบความสำเร็จมากมาย โชคดี เมตตา มหาเสน่ห์ มหานิยม เป็นที่ประจักษ์กันมานาน เป็นที่ประจักษ์กันมา แบบมีประสบการณ์มาหลายครั้งหลายครั้งครับ วันนี้นำมาฝาก พูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษนะครับแหมตื่นเต้นทีเดียว ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็ มีความสุข นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยสมความปรารถนาในทุกสิ่งทุกประการ ขอบคุณขอบคุณและ สวัสดีครับ